ถ้าพูดถึงบ้านในฝันของแม่ต้องมีพื้นที่กว้างอยู่แล้วสบายมีครบทุกอย่างนี้เราจะพาไป
วัน
checklist บ้านในฝันของแม่กันค่ะ กับบ้านเดี่ยว Type C สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ สองที่จอดรถที่บอกเลยว่าแม่เห็นแล้วต้องยิ้มบ้านกว้างจอดรถได้
หน้า
สอง คันสบายๆพื้นที่สวนให้แม่ปลูกต้นไม้สวยๆ Living Area กว้างโปร่งสบาย
มี รีวิ
และด้วยกระจกบานใหญ่รับแสงธรรมชาติ Dining Area รองรับทุกมื้ออาหารอร่อยๆของแม่และคนในครอบครัวครัวโดนใจคุณแม่สายทำกับข้าวเคาน์เตอร์ครัว
ไร ห้อง ข้าว
built-in พื้นที่เตรียมอาหารกว้างนอนชั้นล่างสำหรับคุณตาคุณยาย
ห้อง
และจะเป็นห้องทำงานก็ได้อเนกประสงค์สุดๆ Master Bedroom ห้องนอนใหญ่พร้อม
มา
Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวให้คุณแม่ได้มีเวลาพักผ่อนห้องนอนที่
ห้อง
สอง และ สาม มีห้องน้ำในตัวทุกห้องแยกพื้นที่ชัดเจน เพิ่มความเป็นส่วนตัวครบจากตัวบ้านที่ออกแบบมาอย่างคุ้มค่าแล้ว
นอกจาก
ที่นี่เขายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่ติดทะเลสาบแบบนี้ฟิตเนสอุปกรณ์ออกกำลังกายครบครันบ้านที่แม่อยู่แล้วสบายคือบ้านที่อบอุ่นที่สุดบ้านที่ดี
ทั้ง เพราะ เลือก
เลือกเล็กวันเล่ระยองนะคะ จาก Benyapha Properties